ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่บลูมได้เข้าไปเรียนในโรงเรียนอันเฟีย เธอก็พบว่าเธอนั้นก็สามารถเสกไฟให้ออกมาได้ แต่ถ้าว่าเธอก็ยังไม่สามารถควบคุมมันได้ ทำให้ไอชาเพื่อนสาวของเธอเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน นางเอกได้ทำการใช้แหวนข้ามมิติ เดินทางกลับไปที่บ้าน ระหว่างทางที่กำลังจะกลับไปยังโลกคู่ขนาน เธอก็ถูกปีศาจที่มีชื่อว่าเบิร์นวันตามไล่ล่า จนทำให้แหวนของสเตล่านั้นก็ถูกเบิร์นวันเอาไป สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SLOTZEE วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง Netflix อย่าง Fate The Winx Saga ซีซั่นที่ 1 ใน EP ที่ 2 กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ในวันถัดมาอาจารย์ใหญ่ดาวริงกับอาจารย์ซินวาได้เดินทางออกไปนอกแนวบาเรีย เพื่อที่เข้าไปดูเจ้าเบิร์นวัน พวกเขาได้ทำการขังมันเอาไว้ที่โรงนา จับมันมัดเอาไว้ อาจารย์ใหญ่ต้องการที่จะเข้าไปในหัวของเบิร์นวัน เพื่อหาคำตอบบางอย่างจากปีศาจจนกระทั่งเธอก็เห็นภาพบางอย่างก่อนที่ปีศาจจะตื่นขึ้นมาทางด้านของบลูมที่เธอนั้นเพิ่งจะตื่นนอน ไออิชาจึงบอกว่าวันนี้พวกเธอจะได้เรียนการใช้เวทมนต์ทางด้านของเทราเธอกังวลอย่างมากที่จะต้องเลือกชุดในการเรียนวันแรก ส่วนทางด้านของสเตล่าที่เพิ่งจะกลับมาจากหอพักของสกาย สเตล่าจึงเข้ามาถามว่าตอนนี้บลูมอยู่ที่ไหน เธอต้องการแหวนของเธอคืนนางเอกจึงสารภาพว่าเมื่อคืนเจ้าปีศาจเบิร์นวันนั้นมันได้เอาแหวนข้ามมิติไปแล้วก่อนที่สเตล่าจะบอกว่าแหวนนั่นเป็นของแม่ของเธอที่เป็นราชินีและยังเป็นมรดกสืบทอดของตระกูลอีกด้วย นางเอกจึงบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ละกัน ไปบอกอาจารย์ใหญ่ดาวริงว่าแหวนของสเตล่านั้นถูกเจ้าเบิร์นวันเอาไปเพื่อว่าอาจารย์ใหญ่จะหาทางช่วยได้ แต่สเตล่าก็ไม่เห็นด้วย เธอจึงสั่งห้ามทุกคนบอกเรื่องนี้กับใคร และเรื่องนี้พวกเธอจะต้องช่วยกันหาทางเอาแหวนกลับมาให้ได้ ทางด้านของเบียทิส เธอเข้ามาเสนอตัวที่จะช่วยอาจารย์ใหญ่ถือภาชนะนำเวทมนต์ไปที่หินศักดิ์สิทธิ์ แต่ทว่าอาจารย์ใหญ่ดาวริงก็ปฏิเสธไปที่วงหินศักดิ์สิทธิ์ วันนี้พวกเขาจะต้องได้รับการทดสอบการร่ายเวทมนต์ลงไปในอ่างศักดิ์สิทธิ์ แต่ละคนนั้นก็ร่ายเวทมนต์ตามธาตุของตนเอง ดิน น้ำ จิตใจ อากาศและสายฟ้า จนกระทั่งมาถึงคิวของนางเอก นางเอกครับได้ทำการร่ายเวทมนต์ของเธอลงไปในอ่างเวทมนต์ แต่ทว่าถึงจะร่ายเวทมนต์อย่างไร เธอก็ไม่สามารถทำได้ บลูมจึงขอข้ามวิชานี้ไปเลย อาจารย์ใหญ่บอกว่าเธอจะต้องตั้งสติเอาไว้ให้อารมณ์แน่นอนกว่านี้ ก่อนที่นางเอกจะถามว่าจริงๆแล้วหนูเป็นเชดลิงใช่ไหม อาจารย์ใหญ่จึงบอกว่าเรื่องนี้เธอยังไม่อยากจะคุย เพราะสุดท้ายแล้วถ้านางเอกเข้าเรียนประจำและมันฝึกฝนการใช้เวทมนต์ก็จะทำให้เธอรู้ว่าจริงๆแล้วพ่อแม่ของเธอแท้ๆนั้นคือใครกันแน่ ทางด้านของสถานที่ที่ฝึก Specialist ตอนนี้เดนกำลังต่อสู้กับแคทแต่ทว่าเดนก็ไม่สามารถสู้แคทได้เลยในระหว่างนั้นเองสเตล่าก็ได้เข้ามาหาสกาย ทางด้านของลิสเขาก็รู้ว่าจริงๆแล้วเดนก็อาจจะเป็นเกย์ก็ได้เพราะว่าเดนเพิ่งจะเข้าไปส่อง IG ของเขามาเมื่อคืนลิสบอกว่าตอนนี้เขาจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครและอยากจะให้เดนเลิกคบเพื่อนก่อนที่เขาจะแนะนำไปว่าการต่อสู้นั้นจำเป็นจะต้องใช้สมองมากกว่าพละกำลังหลังจากนั้นเขาจึงทำการโชว์ให้ดูว่าการใช้ทักษะการต่อสู้นั้นก็สามารถเอาชนะคนที่ตัวใหญ่กว่าได้ทางด้านของสเตล่าเธอได้เข้ามาบอกสกายเรื่องที่แหวนของเธอถูกเบิร์นวันขโมยเอาไปตอนนี้เธอกำลังสืบว่าพวกอาจารย์นั้นได้ซ่อนเบิร์นวันเอาไว้ที่ไหนก่อนที่อาจารย์ซินวาจะเข้ามาคุยกับสกายในเรื่องที่พ่อของสกายฝากเขาให้ดูแลสกาย ทางด้านของเบียทิสเธอได้เข้ามาหาลิสก่อนที่จะบอกว่าเธอต้องการจะให้ลิสช่วยเพราะว่าลิสดูเหมือนกับคนที่ชอบทำผิดตอนนี้เบียทิสต้องการคนที่จะช่วยเธองัดเข้าไปในห้องของอาจารย์ใหญ่ดาวริงและกับการที่เธอจะยอมทำความรู้จักกับลิส ทางด้านของมิวซ่าเธอได้ใช้พลังของเธออ่านความรู้สึกของคนที่อยู่รอบข้างจนกระทั่งเธอก็พบเข้ากับชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแซมทำให้มิวซ่าถูกชะตาขึ้นมาทันที ตอนนี้พวกเธอกำลังวางแผนที่จะหาทางเอาแหวนขึ้นมาให้ได้สเตล่าได้นำแผนที่ออกมาทางด้านของสกายเขาได้เข้ามาถามถึงอาการของนางเอกหลังจากที่รู้ว่าบลูมไปเจออะไรมาบ้างและนั่นก็ทำให้นางเอกเริ่มรู้สึกดีกับสกายสเตล่าจึงถามสกายไปว่าคิดว่าพวกอาจารย์จะเก็บเบิร์นวันเอาไว้ที่ไหนสกายก็บอกว่าบางทีพวกเขาอาจจะขังเบิร์นวันเอาไว้ที่โรงนาพวกเธอจะต้องแอบเข้าไปที่นั่นและเอาแหวนของสเตล่ากลับคืนมาให้ได้แต่ถ้าว่าเพื่อนๆก็ไม่เห็นด้วยนางเอกบอกว่าเธอจะไปเอาแหวนคืนมาเองเพราะว่าเธอก็คือคนที่ทำแหวนหายไอยิชาจึงเตือนว่าบลูมนั้นยังไม่สามารถควบคุมพลังได้เลยฉะนั้นแผนนี้มันไม่เข้าท่าอย่างแรง เทราจึงเสนอว่าเธอสามารถกลั่นน้ำมันจากต้นไม้ที่มีชื่อว่าแซนบักได้และใช้แซนบักทำให้เบิร์นวันอ่อนแอลงได้หลังจากนั้นนางเอกก็ได้ขอตัวออกมาก่อนที่สกายจะตามเธอมาพร้อมกับบอกว่าเขากับสเตล่านั้นก่อนหน้านี้เคยคบกันเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาไม่อยากให้บลูมเข้าใจผิดนางเอกจึงบอกว่าจริงๆแล้วเธอก็ไม่ได้คิดอะไรกับสกายเธอเพิ่งจะมาอยู่ที่โรงเรียนนี้เพียงแค่วันเดียวเท่านั้นเธอไม่อยากจะเอาตัวเองไปเกี่ยวพันกับความสัมพันธ์ของทั้งสอง ตอนนี้เบียทิสกับลิสได้เข้ามาในห้องสมุดเพื่อสืบหาความจริงที่พวกอาจารย์นั้นได้ซ่อนเอาไว้ ทางด้านของนางเอกเธอได้เข้ามาฝึกการใช้พลังเพียงคนเดียวโดยการที่เธอทำการจดข้อความเกี่ยวกับสิ่งที่จะทำให้เธอสามารถใช้พลังได้ก่อนที่สเตล่าจะเข้ามาแนะนำว่าพลังที่ทรงอำนาจจะมาจากอารมณ์ที่แย่ที่สุดก่อนที่นางเอกจะลองใช้เทคนิคของสเตล่าดูจนทำให้เธอสามารถเสกไฟขึ้นมาได้ ทางด้านของซินวาเขาได้เข้ามาบอกว่าคุกจากเมืองหลวงยินดีจะเข้ามาช่วยจัดการเรื่องนี้ซินวาได้เข้ามาขอให้ส่งตัวเบิร์นวันไปที่เมืองหลวงโดยที่เขากับกองทัพของราชินีจะเป็นคนพามันกลับไปที่เมืองหลวงเองพวกเขาได้เดินทางมุ่งหน้าไปที่โรงนาสถานที่ที่ขังเบิร์นวันเอาไว้ก่อนที่ซินวาจะพบว่าตอนนี้มันมีใครบางคนอยู่ด้านนอกนั้นและหลังจากนั้นไม่นานเสียงเบิร์นวันก็ดังขึ้นมา ทางด้านของไอชาเธอได้เข้ามาพบว่านางเอกนั้นได้ทำการจดบันทึกเกี่ยวกับเทคนิคการใช้พลังหลังจากที่สเตล่าได้สอนนางเอกเอาไว้ ก่อนที่เธอจะนำเรื่องนี้ไประบายกับมิวซ่าในตอนนั้นเองไอชาก็รู้ว่ามิวซ่านั้นกำลังตามชายหนุ่มบางคนอยู่ก่อนที่ชายคนนั้นจะปรากฏขึ้นมาจากกำแพงแน่นอนว่าเขาเป็นผู้ใช้พลังธาตุดินก่อนที่ชายคนนั้นจะแนะนำตัวว่าเขามีชื่อว่าแซมไอชาจึงแนะนำให้มิวซ่าได้รู้จักกับแซม ทางด้านของเทอร่าตอนนี้เธอกำลังทำการกลั่นน้ำมันแซนบักกับเดนอยู่เพื่อที่จะใช้ในการสะกดเบิร์นวัน หลังจากนั้นเดนก็ได้รับข้อความจากลิสจนทำให้เดนต้องขอตัวกลับ ทางด้านของลิสตอนนี้เขาได้ทำการแกล้งเดนและกำลังร่วมกันคิดแผนการสำหรับการงัดเข้าไปในห้องของอาจารย์ใหญ่ก่อนที่สกายจะเข้ามาเจอกับพวกเขาตอนนี้พวกเขาก็ทราบข่าวลือแล้วว่ามันมีการเจอเบิร์นวันและตอนนี้เบิร์นวันก็กำลังจะถูกย้ายตัวกลับไปยังเมืองหลวง ไอชาจึงเข้ามาเตือนบลูมในเรื่องที่นางเอกนั้นได้ใช้เทคนิคของสเตล่าเพราะว่านั่นอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ก่อนที่สเตล่าจะแจ้งว่าตอนนี้พวกทหารกำลังจะย้ายเบิร์นวันไปที่เมืองหลวงแล้วทำให้พวกเธอไม่มีเวลามากแล้วพวกเธอจะต้องรีบไปเอาแหวนคืนมาให้ได้ก่อนที่พวกเธอนั้นจะนัดรวมตัวกันเพื่อที่จะออกไปนอกบาเลียหลังจากนั้นพวกเธอก็มุ่งหน้าไปที่นั่นระหว่างที่ไปถึงพวกเธอก็พบว่าในตอนนี้เบิร์นวันมันไม่อยู่แล้วทางด้านของมิวซ่าเธอได้เดินตามความรู้สึกไปจนกระทั่งพบว่ารอบๆนั้นก็มีศพของทหารใต้เกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเทอร่าจึงเรียกให้พวกเธอเข้ามาดูในระหว่างนั้นเองนางเอกก็ได้ยินเสียงบางอย่างจนทำให้เธอนั้นเดินตามเสียงนั้นไปตอนนี้บลูมได้หายตัวไปแล้วสเตล่ากับไอชาจะต้องช่วยกันออกตามหาบลูมส่วนเทอร่ากับมิวซ่าจะต้องเข้าไปช่วยซินวาตอนนี้เทอร่าได้ใช้พลังของเธอหยุดซินวาเอาไว้หลังจากที่เขาติดเชื้อของเบิร์นวันก่อนที่ทั้งสองจะเอาแซนบัคไปให้กับซินวาได้ดื่มเพื่อสะกดพลังเอาไว้ นางเอกนั้นได้เดินเข้าไปในป่าก่อนที่พบเข้ากับเบิร์นวันนางเอกครับจึงรวบรวมสติก่อนที่จะปล่อยไฟออกมาแต่ถ้าว่ามันก็ไม่สามารถทำอะไรเบิร์นวันได้เลยไอชาจึงใช้พลังของเธอเข้ามาช่วยสกัดเอาไว้ได้จนทำให้เบิร์นวันโดนตอไม้เสียบตอนนี้พวกเธอจะต้องช่วยกันหาแหวนก่อนที่นางเอกจะดึงแหวนออกมาจากร่างของปีศาจ ตอนนี้ร่างของซินวานั้นถูกนำส่งมาที่โรงเรียน เทอร่าจึงบอกให้แซมน้องชายของเธอไปตามพ่อมาทำให้มิวซารู้ว่าจริงๆแล้วชายที่เธอกำลังชอบนั้นก็คือน้องของเทอร่าเบียทิสที่อาสาไปเรียกอาจารย์ใหญ่ให้มาดูอาการของซินวาและเมื่อพวกอาจารย์ใหญ่ออกไปเบียทิสจึงใช้จังหวะนั้นแอบเข้าไปในห้องลับของอาจารย์ใหญ่หลังจากพ้นขีดอันตรายซินวาได้แจ้งว่าจริงๆแล้วเบิร์นวันนั้นมันถูกปล่อยตัวออกมาจากใครบางคน หลังจากจบเรื่องนางเอกครับได้ทำการคืนแหวนให้กับสเตล่า ก่อนที่สเตล่าจะพาสกายเข้ามาในห้องของเธอ หลังจากนั้นไอชาก็ได้ถามนางเอกว่าเธอเดินออกไปในป่าทำไมนางเอกจึงบอกว่าเธอก็ไม่รู้เธอรู้สึกแปลกๆว่าเธอนั้นกำลังเชื่อมต่อกับเบิร์นวันอยู่ในขณะเดียวกันนั้นเองตาของนางเอกก็เปลี่ยนไป เรื่องราวในตอนที่2ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ด้วยนะครับ